สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชม ช่อง พุทราสามรสสวนพนิดาการ์เด้น อันนี้หลังจากไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับกลัว เพื่อนๆคิดถึงกัน ช่วงนี้ก็ติดภารกิจ ถอนมันเร่งถอนมันสำปะหลังอยู่ ราคาก็ถือว่าใช้ได้ ราคาสูงที่สุดในรอบหลายๆปีเลยก็ว่าได้ วันนี้นะครับก็ได้เวลาพามาชมแปลงมันสำปะหลังแปลงนี้เป็นพื้นที่เช่านะครับ ทางแอดมินก็ได้มาเช่าแล้วก็ลงทุนทำไร่มันไว้ ผลผลิตก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คงจะไม่ถึง4 ตันต่อไร่ เนื้อที่นี้ก็ ประมาณ9 ไร่นะครับเนี่ย แต่สำหรับวันนี้นะครับจะมานำเสนอ การ ขนย้าย มันสำปะหลังแบบใหม่แบบเครื่องยกมันสำปะหลัง อาจจะมีผ้า ในขั้นตอนแรกนะครับก็จะมีผ้า แบบนี้นะครับ เป็นผ้าสี่หูหูสี่ด้านแล้วก็มี ลักษณะอย่างนี้มาปูลง แล้วก็นำหัวมันใส่หรือว่าตัด หัวมันใส่เลยก็ได้ หลังจากปูผ้าแล้วนะครับเราจะตัดหัวมันใส่ แบบนี้ นะครับผม หลังจากนั้นก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้ หัวมันก็ ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ส่วนนี้เป็นดินทราย ดินทรายจัดเลย หลังจากเก็บใส่ผ้าแบบนี้นะครับ ก็อาจจะ เก็บ ประมาณ30 ผืน ก็จะโทรเรียก ให้ คนที่เขาบริการ ขนมันไปจำหน่าย เข้ามารับมัน เดี๋ยวถึงช่วงเวลานั้นก็จะ ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งตอนนี้ สต็อปไว้ก่อน เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู